เราเป็นคนติดกลิ่นแฟนจริงๆเรื่องนี้ก็เหมือนที่พี่ก้องชอบติดกลิ่นผู้ชายไง
อืม เหมือนกันไหมคะ
เออเออจะเป็นคนติดกลิ่นของแฟนเป็นคนติดกลิ่นแบบกลิ่นตัวกลิ่นเนื้ออันนี้พูดเรื่องจริงก่อนลงมาถ่ายเขายังหอมแก้มจะไม่เลิกเลยเมื่อกี้
อื ม
อืม
นี
เออจริงๆถ้าถามทำไมชอบหอมแก้มเราเขาบอกว่าตัวหอมว่าหอมแล้วเวลามันหอมกันอย่างเงี้ยมันมันเพิ่มความรัก
่
ใช
นะ
เออจ่ริงจริง
เออมันจะแบบการที่เราสัมผัสตัวกันอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆอ่ะมันมันคือเหมือนผงชูรสในความรักจริงๆ
ถูก จริง
อืม
แทนที่แบบ
อืม
อ่าต่างคนต่างทำงานอะอยู่ด้วยกันอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้มีความหวานเติมกันอย่างเงี้ย
แล้วเวลาหอมกันเจอกันมันต้องมีความหอมมันเนาะ
ใช่
ถามหน่อยคุณไซเจอคุณเดียยังคะ
ค่ะ เจอแล้วค่ะเคยเจอกันแล้วค่ะ
เดี๋ยวครับเป็นยังไงบ้างคะเจอแล้ว
ก็จริงๆพอเจอแล้วเนี่ยแหละค่ะที่ชอบชอบเขาสองคนเพราะว่าเขาก็จะเป็นแบบ จะไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนในจอ
อืม
ข้างนอกคือเขาก็จะหวานกันอย่างนี้น่ารัก
อ
อืม
ใช่ใจก็เลยืรู้สึกว่าอย่าง
ม
Madame fin เนี่ยมันส่งเสริมให้คนรักกันอยู่แล้วพอเรามาเจอเขาจริงๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน
อืม
เขาเหมาะกับน้ำหอม Madame fin นะคะ
แล้วเขามีการสัมผัสมีการกอดมีการให้ความรู้สึกที่ต่อกันมันก็จะเป็นต้องเรื่องกลิ่นผสมผสานเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่
ใช่
จริงไหม
แต่อย่างที่น้องเจี๊ยบบอกเมื่อกี้ว่าจริงๆน้องเดียเนี่ยเป็นคนที่เหมือนเวลาคุยงานน้องเดียจะถามจะจะเป็นคนแบบดูแลหมดเลย
อืม
ใช่ละเอียด
อ๋อ
ใช่เป็นคนละเอียดถามแทน
ทำทุกอย่าง
น้องเจี๊ยบใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
เขาจะคิด อ่าละเอียดเนาะใช่ละเอียดเจอกันครั้งแรกคือละเอียดเลยค่ะ
ละเอียดทุกอย่างคือคือเหมือน แค่แค่ดูบ้านเจ๊บอะ
อืม
ละเอียดทุกซอกทุกมุม
ถ้าถ้าเปรียบน้องเดียเป็นน้ำหอม Madame fin เนี่ยควรจะเป็นกลิ่นอะไรฮะ
นี่ไงสีแดงอันนี้ไง
นี่สีโปรดเจ๊บเลย
อ๋อ
อืม
กลิ่นนี้ก็ก็ชอบเพราะเวลาฉีดปุ๊บนี่นะมันจะดูเป็นแบบเออสาวรุ่น
เออหอมหอมหวานหวาน
ผู้ชายหันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
หันมาทำไมคะ
หันกันมารู้เป็นใครค่ะ
อ๋อ
แล้วพอเจอพี่ก้องปุ๊บ
เพราะว่ากลิ่นมันดีไปปุ๊บโอ้โหกลิ่นกับตัวต่างกันเลย
ไม่แต่แค่กลิ่นอ่ะมันก็ทำให้เรามีเสน่ห์มากขึ้นแล้วเขาก็จะชอบในรูปแบบที่เราเป็นเรา
จริง
อืม
เนื้อออกไหม
ไม่แต่กลิ่น
ถูก
Madame fin เนี่ยเป็นกลิ่นที่บางทีตัวไปและกลิ่นยังอยู่นะ
ใช่
ใช่
คืออันนี้นี่ประสบการณ์เลยนะวันก่อนผมไปอัดรายการ ขึ้นไปห้องแต่งตัวเนี่ยไม่มีใครอยู่เลย
อืม
แล้วก็ได้กลิ่นเฮ้ยนี่ต้องมีคนฉีด Madame fin มา
อืม
ปรากฏลงลงไปเจอคุณลูกเกด
อืม
อ๋
อ๋อ
อ
อ
กับคุณซอน
ืม
ใช่ใช่
ย่า
โทษนะเวลาเจี๊ยบที่เมื่อกี้พี่ถามอยากรู้เวลาที่นอนอยู่ด้วยกันบน
ค่ะ
อืม
เตียงเนี่ยเวลาฉีดปุ๊บเนี่ยใครฉีดเจี๊ยบฉีดหรือเขาฉีด
คือน้องเดียชอบฉีดเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเขาไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็จะฉีดน้ำหอม Madame fin เนี่ยบางคนชอบถามว่าจะชอบกลิ่นไหนที่สุดอ่ะถ้ากลิ่นที่ชอบที่สุดมากๆเลยก็คือสีแดงแต่จริงๆ
อืม
อืม
ชอบทุกๆกลิ่นเพราะว่าเวลาเราทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนไปได้
อืม
กิจกรรมอะไรคะ
ถ้าออกกำลังกายอย่างเงี้ยจะชอบสีเขียว
อื
อืม
เพราะว่าพอฉีดแล้วมันเหมือนเราแบบ
ม
fresh อะ
อ๋อ
อืมใช่เพิ่ม energy เข้าไปค่ะ
แบบจากง่วงๆฉีดมา กลิ่นมัน fresh เสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบเอออยากทำอะไรคึกคักคึกคักการที่เราเหมือนกับมีกลิ่นดีๆเนี่ยมันเหมือนเพิ่มความแบบผงชูรสในความรักลองลองลองหอมจริงๆ
ลองไหมอ่าลองลอง
เคยเคยลองสีนี้ไหมหอมมากสีโปรด
ชะนีน้อย
แล้วถ้าผสมสีแดงกับสีดำเนี่ยสุด
อืม
อ่ะพี่ลองดู
ๆคืออันนี้มันจะแบบสาวหวานๆแต่พอใส่อันนี้เข้าไปนะสาวหวานๆแต่น่าค้นหา
อื
อ๋อนี่คือเอามาผสมกัน
ใช่
กลิ่นผสมเลยหอมเลย
หอมเห็นไหมสีแดงกับสีดำสูตรเด็ด
เนี่ยหอมเลยหอม
เออ
สูตรเด็ด
เลย
สูตรเด็ดมัดใจเจี๊ยบ
อืม
จริงอ่ะผสมกันได้ทุกกลิ่น
ถูกแล้วแต่
อืม
ถูกไหมคุณผู้ชาย
คนชอบเอาจริงพอ
ทุกกลิ่นเลยค่ะ
พอเอาไปก็เอาไปลองเล่นได้
อ่าวันนี้เนี่ยพิเศษละพี่สายมาด้วยพี่สายกับน้องเจี๊ยบมีอะไรแนะนำหรือสิ่งดีๆให้พวกพี่บ้าง
ค่ะ
โหวันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยค่ะเพราะว่าพี่ทรายเจ้าของมานั่งอยู่ข้างๆเราทั้งทีนะคะก็ต้องหยิบมือถือขึ้นมาเลยค่ะเพราะว่าโปรโมชั่นเด็ดมากๆหยิบขึ้นมานะคะ add ไลน์ที่ แอทฟินหกนะคะหรือโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ย้ำนะคะเพราะว่าเราเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ค่ะซึ่งโปรโมชั่นวันนี้นะคะจะเอาสองสีนี้มาให้ค่ะสองขวดนี้ราคาปกติเกือบ สามพัน บาทแต่ในรายการนี้นะคะให้ไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทซื้อสองกลิ่นนี้ไปแล้วนะเราแถมให้อีกสองกลิ่นนี้เลยค่ะนี่นี่นี่แต่พี่สายมาทั้งทีขอแจกนี่เลยค่ะ
สองกลิ่นเลยใช่ค่ะ นี่
น
อันนี้เป็นเสื้อนะคะเป็น
ี่
โอ้โห
ใส่คู่กันเลย
ถุงผ้ารับทรัพย์นะคะกับเสื้อรับทรัพย์อันนี้เป็นยังไงคะหมอช้างมันรับทรัพย์ใช่ไหมคะ
นี่ แล้วก็เสื้อรับซับอีกตัวหนึ่ง
โอ้นี่เฮงเฮงเลยมีสีสีแดงด้วยแล้วก็เป็นคำเนี่ยเขียนรับทรัพย์รัวๆ
สี เออ
ใช่
เลยอ่
อ่ารับทรัพย์
ค่ะ
า
รัวๆดีไซน์ก็สวยนะคะเบ็ดเสร็จนะคะราคาเนี่ยเกือบ หกพัน บาทแต่ว่าวันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่สำคัญนะคะช่วงนี้เปิดรับตัวแทนด้วยค่ะ
ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
อ่าให้พี่สายช่วยบอกหน่อยนะคะตัวแทน
ได้เสริมอีกนิดนึงนะคะพอดีว่าทรายไม่เคยเปิดรับตัวแทนเลยอันนี้เป็นเป็นเทปแรกที่เปิดรับตัวแทนสำหรับใครที่ไม่มีทุนนะคะแค่สองร้อยเก้าสิบบาทค่าสมัครก็คือมีทีมสอนให้หมดเลย
ฮะ
อ
โอ้โ
เฉพาะ
ื
ห
วันนี้วันเดียวเทปของหมอเจี๊ยบเทป
ม
เท่ากับ
เดียว